ทีนี้คุณผู้ชมมาดูครูคนนี้หน่อยนะคะน่ารักมากเลยคือ ก็รู้แหละวิชาตำราเรียนเนี่ยเวลาสอนแบบปกติเด็กก็จะง่วงนะคะ
อา
ใช่
ง่วงกันบ้างแอบคุยกันบ้าง
ครับ
สอนยังไงให้เหมือนเล่นคอนเสิร์ตสอนแบบนี้ค่ะเด็กจะได้ไม่ง่วงนะคะ
คำควบกล้ำแล้วก็เพลงคำควบกล้ำคุณจะส่งออกมา ให้ร้องเพลงนี้วันนี้เรามีไมโครโฟนมาเองนะคะ ทีนี้ไมโครโฟนตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วจะออกมาร้องเพลงคำควบกล้ำโดยที่ลีลาไม่มีไม่ได้ยังไม่ได้ อะไรคะ ทำควบกล้ำชิงกับเราเราบอดี้ไง
เออ
เฮ้ย มีไมค์ด้วยอะ
น่ารักมากเลยอ่ะสอนวิชาภาษาไทย Active Learning
เออ ใช่ อันนี้ถูกเลย
ใช่ไหมคะ
แอ็กทิฟ จริง
Active จริงคือเด็กเองเนี่ยได้ยินเสียงหัวเราะ
ครับ
คลืนทั้งห้องไหม
ฮาตลอด
เด็กไม่มีหลับเลยจ้ะไม่มีหลับเพราะว่ากระตุ้นกระตุกความรู้สึกเด็กตลอดเวลาแล้วเด็กก็โฟกัสโฟกัสที่ท่าเต้นหรือว่าเนื้อหาสาระเอาดีๆ <laughs> เนื้อหาสาระ
อืม
นะคะเด็กก็จำได้พอร้องมาเป็นเพลงปุ๊บเด็กจำได้เลยอ่ะรอรอรอเรื่องของการควบกล้ำนะคะคุณผู้ชมนี่นี่คือในคลาสเรียนวิชาภาษาไทยของคุณครูแนนนะคะคุณครูเนี่ยสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะคุณครูบอกว่าถ้าเกิดว่าสอนตามตำราปกติเด็กก็จะไม่ค่อยจำแล้วเด็กก็จะง่วงด้วยเบื่อด้วยครูแนนก็เลยต้องงัดค่ะงัดท่างัดท่างัดงัดท่าออกมาแบบนี้
ครับ เออ
ท่าเต้นแบบนี้มาสอนในวิชาเรียนภาษาไทยนะคะเป็นการใช้กลยุทธ์วิธีการสอนแบบใหม่เรียกว่า active learning นะคะเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นให้เด็กนักเรียนเนี่ยหรือว่าผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมเพลงอ่ะพี่พี่จำเพลงได้ยัง คำควบกล้ำใช้กับตัวไหนรอรอรอนี่ไงสามตัวควบแท้ควบไม่แท้ไม่ต้องกลัวควบเพียงสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้
อืม
เนี่ย
เออ
แล้วก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ยมาร้องเพลงควบกล้ำที่แกแต่งขึ้นเองเนี่ยนะคะที่บริเวณหน้าชั้นเรียน
ครับ
ทันโทษนะคะทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้องเรียนร้องเพลงนี้ได้หมดเลยแล้วน่าจะจำขึ้นใจไปจนวันตายอ่ะน่าจะจำโมเมนต์นี้ด้วยนะคะ
อืม
น่ารักมากเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะคุณครูแนนที่พิษณุโลกนะคะ
ครับ
ครับ